นี้อาจจะไม่ได้เป็นข่าวที่ดีเท่าไหร่สำหรับทองคำขาบายนะครับนักลงทุนเพราะว่าล่าสุดแล้ว คุณจอห์นซีวิลเลียมนะครับประธานธนาคารกลางสหรัฐสาขานิวยอร์กก็ได้ออกมากล่าวสนับสนุนว่าเฟดนั้นอาจจะยังคงต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปครับรายละเอียดข่าวจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวเรามาฟังกันครับนักลงทุนครับ ในส่วนของตัวข่าวดังกล่าวนี้นะครับทุกท่านผมก็ได้เข้าไปอ่านมาในเพจของ Bank Scholarship Students นะครับประธานเฟดสาขานิวยอร์กชี้ว่าควรจะต้องคุมเข้มนโยบายการเงินต่อไปนะครับเพื่อฉุดเงินเฟ้อข่าวตัวนี้ที่จริงเนี่ยออกมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับนักลงทุนแต่ก็เป็นอะไรที่สะท้อนให้เห็นได้เลยว่าคณะกรรมการของเฟดหลายคนเนี่ยยังคงให้มุมมองคล้ายๆกันว่าเราน่าจะยังคงต้องมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปนั่นแหละครับทั้งนี้นายวิลเลียมเนี่ยระบุว่าขณะนี้ผมเองก็คาดการณ์ว่าเราจำเป็นที่จะต้องรักษาจุดยืนด้านนโยบายการเงินที่เข้มงวดต่อไปอีกสักระยะหนึ่งแต่ก็จะต้องมีการพิจารณาถึงปัจจัยสำคัญต่างๆที่ขับเคลื่อนอุปทานและอุปสงค์ในเศรษฐกิจและเงินเฟ้อของสหรัฐไปด้วย หากว่าเงินเฟ้อเริ่มลดลงก็เป็นเรื่องปกติที่จะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงในปีหน้าเพื่อรักษาจุดยืนด้านนโยบายการเงินให้เหมาะสมกับเศรษฐกิจที่กำลังเติบโตและสำหรับเงินเฟ้อที่กำลังเคลื่อนลงสู่ระดับ 2% ขณะเดียวกันนะครับนายวิลเลียมก็คาดการณ์ว่าเงินเฟ้อจากดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือว่าตัวเลข PCE โดยรวมเนี่ยจะแตะระดับ 3% ในช่วงสิ้นปีนี้ก่อนกลับสู่ระดับ 2% ในช่วง 2 ปีข้างหน้าเนื่องจากอุปสงค์และอุปทานนั้นกลับเข้าสู่ภาวะสมดุลนอกจากนี้นะครับตัวเขาเองก็ยังเน้นย้ำด้วยว่าเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นจะยังคงแข็งแกร่งและก็เป็นเครื่องนะครับบ่งชี้มากมายเลยว่าทิศทางของเศรษฐกิจเนี่ยเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่มันเหมาะสมส่วนอัตราการว่างงานเนี่ยยังคงอยู่ในระดับต่ำเป็นประวัติการณ์และก็คาดว่าจะเคลื่อนไหวอยู่เหนือระดับ 4% ในปีหน้าหลังจากที่เงินเฟ้อลดลงครับตัวนี้อาจจะดูเป็นภาพรวมที่ยังไม่ค่อยดีกับราคาทองคำในระยะสั้นๆนะครับเพราะเราจะสังเกตเห็นว่าตัวกราฟราคาทองคำเนี่ยก็มีการขยับปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับนักลงทุนแต่พอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยราคาทองคำในภาพใหญ่ๆผมว่าปัจจัยภาพรวมเนี่ยวัฏจักรการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั้นใกล้จะเข้าสู่ช่วงขาลงอย่างเต็มตัวแล้วนะครับก็อาจจะทำให้ราคาทองคำทิศทางในระยะยาวๆเนี่ยยังมีโอกาสที่จะลุ้นต่อได้ยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับนักลงทุนกับรายการครูเปาเล่าข่าวครับสวัสดีครับ